ประนมหัตถ์กรานกราบแทบพระบาท พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทะผู้เป็นแสงส่องใจไทยทั้งปวง ให้ก้าวล่วงเศร้าหมองพ้นผองภัย เพียงพระบาทญาติเยี่ยมไปในทุกถิ่น พลันแผ่นดินปรากฏความสดใส ดุจสายทานแห่งความหวังกำลังใจ สร้างสรรค์ไทยเจิดจำรัสวัฒนา ทรงสืบสานสืบสร้างทั้งศาสตร์ศิลป์ หัตถกรรมพื้นถิ่นทรงรักษา คืนชีวิตพืชพันธุ์ภูมิปัญญา สร้างคุณค่าเพิ่มความรู้สู่ชุมชน จึงบังเกิดความสุขทุกหย่อมย่าน หลากโครงการราชกิจสำฤทธิ์ผล ด้วยพระปรีชาชาญบันดาลดล วิกฤตพ้นคลายขมขื่นชื่นชีวี ลุวาระสิบสองสิงหามาศ เหล่าปวงราชปรีเปรมเกษมศรี กราบพระบาทด้วยจงรักและภักดี เปล่งวจีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอภิชาอินสุวรรณ รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยพายัพ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บุคลากร และนักศึกษา มหาวิทยาลัยพายัพ